อ่ะสวัสดีครับ คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะคร
ชื่อัอังค่ะ
บ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบหก
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากฝั่งกัมพูชาเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางจากกัมพูชามา ทีนี้ดูกระจกได้เลยครับ ก่อนทำหน้าเป็นยังไงครับ
หน้าริ้วรอยเยอะเลย แล้วก็มาตอบมากแล้วก็รองแก้มลึกเลย
ครับ ครับดูนิดหนึ่งเนาะลองแก้มลึกด้วยเนาะ
ค่ะ
สังเกตไหมตัวเองมีหน้าผากไม่เท่ากัน
ค่ะ
ตรงนี้คำเจอก้อนนะ เห็นไหม
ค่ะ
มีหน้าแก้มขมับที่ตอบเนาะ
ค่ะ
มีแผลเป็นด้วยนะ มีแผลเป็นอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เห็นไหมแผลเป็นดึงหน้านะ
ค่ะ ค่ะ
มีแผลเป็นไอ้ตรงนี้คือมีรอยแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคมาก้องครับนะตรงนี้เคยฉีดสารเหลวมาใช่ไหม
เคยฉีดค่ะ
ตรงนี้มีก้อนอยู่แล้วนะ มีก้อนที่แก้มอยู่แล้วนะสองข้างนะคำเจอก้อนนะ
ค่ะ
ลองคำก่อน มีก้อนนะ ตัวเองคำเจอเจอนะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้นะเคยฉีดสารเหลวมานะ มีก้อนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ความคาดหวังในวันนี้อยากได้ประมาณไหน
ก็แล้วแต่คนหมอเลยค่ะ เพราะว่าเห็นคนหมอถ้าไม่เคสอื่นๆน่ะสวยทุกคนเลย อันนี้มานี่แบบ
ครับ
ให้คุณหมอจัดเลย
แต่หมอขอความเห็นใจนะ หมอไม่สามารถเปลี่ยนหน้าตัวเองให้เป็นดาราได้นะ
ค่ะ
จะเป็นหน้าของเราเอง
ค่ะ ใช
เป็น่สัเป็นยังไงบ้าง หน้าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนมากเลย
<laughs>
ปากเห็นนิดนึง
โอเคครับ ขอบคุณครับ อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสี่สิบหกค่ะ
จ้า เป็นไงบ้างหน้าเปลี่ยนไหม
หน้าเปลี่ยนเลย
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้หญิงดูกระจกได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดูกระจกรอบที่สามนะครับ
ค่ะ
เอาตรงไหนเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่แล้วพอแล้วค่ะ
โดยรวมพี่ชอบไหมพี่
ชอบมากเลย
ขอบคุณนะครับอ่ะสวัสดีครับคุณผู้หญิง หลับตานะครับ ลืมตา ไม่มีตาบวม